สวัสดีค่ะ กิ๊กนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดประจำอยู่ที่ศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็เช่นเคยเนาะวันนี้กิ๊กก็จะมาตอบคำถามให้กับพวกพี่ๆเหมือนเดิมนะคะเนาะสำหรับคำถามวันนี้นะคะ ก็มีเข้ามาอยู่ว่ากายภาพยังไงให้มือขยับได้คะเป็นมา 5 เดือนแล้วนะคะเนาะ ก็อันนี้ก็คือพี่เขาถามมาแค่สั้นๆแบบนี้เลยนะคะเนาะจริงๆคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่กิ๊กมักได้รับบ่อยๆนะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้มือเราขยับได้หรือว่า หมอกิ๊กเป็นมาประมาณ 5 เดือนก็แล้ว 6 เดือนก็แล้ว จะปีนึงแล้วทำไมมือมันถึง มาช้าจังนะคะ หรือว่ายังขยับไม่ได้เลยนะคะเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูคำตอบกันนะค่ะ ก็จริงๆแล้วแขนมาช้ากว่าขาจริงไหมนะคะ กิ๊กขอตอบอย่างนี้ดีกว่าเนาะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอะค่ะแขนมักจะมาช้ากว่าขานะคะเนาะโดยเอากิ๊กขอยกตัวอย่างละกันเนาะขอยกตัวอย่างจากพี่ๆที่มาทำกายภาพบำบัดที่คลินิกกิ๊กละกันนะว่าทำไมแขนเนี่ยเขาถึงมาช้ากว่าขา อันดับแรกเลยนะคะเนาะก็คือในเรื่องของแรงจูงใจนะคะเนาะก็คือช่วงแรกๆเนี่ยนะคะเวลาพี่ๆอ่อนแรงนะคะเนาะบางคนเนี่ยอาจจะยังต้องมาฝึกนั่งหรือว่าบางคนอาจจะต้องนั่งรถเข็นไปก่อนนะคะเนาะพี่ๆก็จะมีความกังวลว่ากลัวที่จะเดินไม่ได้นะคะกลัวที่จะติดเตียงหรือกลัวที่จะต้องนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นคือในช่วงแรกของการฟื้นฟูอะค่ะช่วงเดือนแรกนะคะ 1-3 เดือนแรกนะคะก็จะเน้นไปที่พี่ๆก็จะพยายามเน้นไปที่การเดินพยายามเดินให้ได้ให้ไวที่สุดนะคะเนาะแล้วพอพี่ๆเดินได้แล้วอะค่ะก็อาจจะเริ่มค่อยๆมาโฟกัสที่มือนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าในช่วง 3-6 เดือนแรกเนี่ยพี่ๆบางท่านนะคะอาจจะได้รับการฟื้นฟูขามากกว่านะคะแล้วถึงค่อยจะไปแขนเพราะฉะนั้นขาเนี่ยก็เลยจะมาได้ค่อนข้างไวกว่าแขนนะคะเนาะ ส่วนสาเหตุที่2เลยนะคะก็คือสาเหตุที่ก็คือการละเลยไม่ใช้งานนะคะเนาะการละเลยไม่ใช้งานก็คืออะไรนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะให้เห็นภาพกันง่ายๆก็คือพี่ๆลองนึกภาพตามนะเวลาเราเดินเวลาเรายืนนะคะ เราไม่สามารถที่จะเดินได้โดยใช้ขาข้างใดข้างหนึ่งเนาะคือเราไม่สามารถที่จะเดินได้โดยใช้ขาซ้ายเพียงขาเดียวหรือขาขวาเพียงขาเดียวแล้วเวลาเรายืนนะคะเราก็ถึงแม้ว่าเราจะยืนลงน้ำหนักไปข้างที่มีแรงเยอะหน่อยแต่ว่าข้างที่อ่อนแรงก็ยังต้องมีการรับน้ำหนักอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นคือคนเราไม่สามารถที่จะยืนแล้วก็เดินได้โดยใช้ขาข้างใดข้างหนึ่งมันต้องใช้สองขาไปพร้อมกันนะคะเพราะฉะนั้นขามันก็เลยจะถูกฝึกไปด้วยโดยอัตโนมัติ ถูกกระตุ้นให้มีการใช้งานอยู่ตลอดเวลาโดยอัตโนมัตินะคะ แต่แขนเนี่ย สังเกตดีๆนะ พี่ๆท่านไหนที่แขนยังอ่อนแรงอยู่ หรือว่าแขนมีเป็นแล้วแขนมีอาการบาดเจ็บ เวลาขยับยกปุ๊บแล้วมันเจ็บปั๊บ พี่ๆก็จะพยายามเลี่ยงไม่ใช้แขนข้างที่อ่อนแรงนะคะ โดยเราสามารถใช้แขนข้างใดข้างหนึ่ง พี่ๆก็จะใช้แขนข้างที่มีแรงในการหยิบ จับดึงพยุงตัวได้ เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าเราสามารถใช้แขนข้างใดข้างหนึ่งในการทำงานทดแทนกันได้ พอเราใช้แขนข้างใดข้างหนึ่งในการทดแทนทำงานกันแล้วอะค่ะ บางครั้งพี่ๆก็อาจจะไม่ค่อยนะคะ ได้ใช้แขนข้างที่อ่อนแรงมากเท่าที่ควรเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ในเรื่องของการฟื้นฟู การกระตุ้นการทำงานของแขนเนี่ย ได้ไม่มากเท่าที่ควรนะคะ มันก็เลยจะค่อนข้างมาช้ากว่าขานะ และอันที่3เลยก็คือว่าการทำงานของแขนนะคะ โดยปกติแล้วการทำงานของแขนค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ เราต้องการความละเอียดมากกว่าขา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความคล่องแคล่วนะคะ ความแม่นยำ การประสานสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นคือเขาจะต้องการการทำงานที่ค่อนข้างซับซ้อน เราก็ยากกว่า เพราะฉะนั้นตรงตัวเลยค่ะ อะไรก็ตามที่ยากกว่า แล้วก็ซับซ้อนกว่า เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องใช้เวลานะคะ ในเรื่องของการเรียนรู้ค่อนข้างมากกว่าอยู่แล้วนะคะเนาะ ก็ในเรื่องของการทำกายภาพบำบัดนะคะ ถ้าอย่างนี้เราจะมีวิธีทำกายภาพบำบัดยังไงบ้างนะคะเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าการที่มือนะคะยังใช้งานไม่ได้แบบเนี้ย เราต้องไปดูที่ช่วงข้อไหล่ก่อนว่าข้อไหล่มีการทำงานเป็นยังไงบ้าง ขยับหรือยังนะคะเนาะ ถ้าไหล่ยังไม่มีแรงยังใช้งานไม่ได้ เราก็ต้องมาเริ่มฟื้นฟูจากเน้นในเรื่องของการควบคุมการทำงานของหัวไหล่ก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการพัฒนาค่ะ การฟื้นฟูเนี่ยเขาจะเริ่มจากส่วนต้นเนาะไล่ลงไปหาส่วนปลาย เพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่าส่วนต้นเนี่ยมาหรือยังมาแค่ไหนนะคะเนาะ ถ้ายังมาน้อยอยู่เราก็ต้องเน้นนะคะ ช่วงหัวไหล่ก่อนช่วงส่วนต้นก่อนนะคะ แล้วอันที่2เลยนะคะ ละเลยไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของการดูมุมการเคลื่อนไหวของสะบัก เวลาเราจะใช้ยกแขนขยับแขนเอื้อมแขนกางแขนยกแขนพวกนี้มุมสะบักของเรามันจะต้องมีการเคลื่อนไหวตามไปด้วยแบบนี้นะคะเนาะแขนเราถึงจะยกได้เอื้อมได้นะคะเนาะโดยปกติกิ๊กมักจะเจอนะว่าพี่ๆที่ยังยกแขนได้ไม่สุดยกแขนได้ไม่เยอะหรือว่าแขนมาช้าจริงๆแล้วเนี่ยมุมสะบักอะค่ะมันอาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อเนี่ย กล้ามเนื้อแถวสะบักนะคะแถวสะบักแถวหัวไหล่ตรงนี้จะเกร็งมากนะคะทำให้สะบักเนี่ยเขาไม่ยอมเคลื่อนออกมาเวลามีการยกแขนหรือขยับแขนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องถ้าสะบักขยับไม่ได้หรือขยับได้น้อยเราก็ต้องไปเน้นดูที่มุมการเคลื่อนไหวของสะบักร่วมด้วยนะคะเนาะ ส่วนอันที่3เลยก็คือว่าทีนี้นอกจากเราฝึกควบคุมการใช้งานกล้ามเนื้อแล้ว ฝึกมุมในเรื่องของการเคลื่อนไหวสะบักแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องฝึกการใช้งานของแขนข้างที่อ่อนแรงนะคะ ให้เขากลับมาทำงานเรียนรู้ที่จะทำกิจกรรมนะคะ เพื่อที่กระตุ้นให้สมองเนี่ยเกิดการเรียนรู้นะคะเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยนะคะ เราก็ต้องมาดูด้วยว่ากลับมากระตุ้นในเรื่องของระบบรับความรู้สึกนะคะ โดยมากกิ๊กมักจะเจอนะว่าช่วงแรกๆที่เป็นนะพี่ๆอาจจะอย่างที่บอกพี่ๆอาจจะไม่รู้สึกร่างกายข้างที่อ่อนแรงมันไม่มีความรู้สึกเนาะ เพราะฉะนั้นพี่ๆก็เรียนรู้ที่จะใช้ในเรื่องของตา ในระบบรับความรู้สึกก็คือสายตาดูนะคะ ทีนี้พอเราใช้ตามากขึ้นปุ๊บนะคะ ระบบรับความรู้สึกตามข้อต่อพวกนี้ก็อาจจะลดน้อยลงนะคะ เพราะว่าเราไปใช้งานตาซะเยอะละ เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องฝึกในเรื่องของการระบบรับความรู้สึกนะคะ แถวในบริเวณข้อต่อนะคะเนาะ ค่ะ โดยโปรแกรมข้างต้นที่กิ๊กกล่าวมานะคะเนาะ นักกายภาพบำบัดเนี่ยก็จะต้องนะคะ อาศัยข้อมูลเบื้องต้นจากการซักประวัติ อาศัยข้อมูลจากการตรวจร่างกายก่อนนะคะ เราถึงจะออกแบบ เราก็ดีไซน์ท่าออกกำลังออกมาให้เหมาะสม แล้วก็เฉพาะเจาะจงกับปัญหาของพี่ๆแต่ละท่านนะคะเนาะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยบางคนนะคะ อาการเหมือนกัน แต่ต้นตอสาเหตุของปัญหามันไม่เหมือนกันนะคะ หรือจุดที่เราต้องไปเน้นแก้ไขไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในบางท่าเนี่ยพี่ๆบางท่านทำแล้วนะคะ อาจจะได้ผลการตอบสนองที่ดี แต่บางท่านอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้อีกท่าหนึ่งนะคะเนาะ ค่ะ เพราะฉะนั้นกิ๊กก็จะแนะนำว่านะคะ ลองกลับไปพบกับนักกายภาพบำบัดนะคะ ให้ที่พี่ๆสะดวกนะคะ ใกล้บ้านนะคะ หรือว่าพี่ๆสะดวกไปพบเนาะ เพื่อที่ให้เขาวิเคราะห์ตรวจร่างกาย วิเคราะห์ถึงปัญหาแล้วก็สาเหตุนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ออกแบบดีไซน์ท่าที่เฉพาะเจาะจงกับพวกพี่ๆให้นะคะเนาะ ค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ กิ๊กหวังว่าคำตอบของกิ๊กจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆนะคะเนาะถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ มีคำถามก็ลองทิ้งไว้ในคอมเมนต์หรือว่า inbox เข้ามาหากิ๊กได้นะ กิ๊กก็จะลองไปหาคำตอบมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ กิ๊กยินดีที่จะไปหาคำตอบมาให้นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคำตอบของกิ๊กนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะค่ะ ส่วนคลิปถัดไปนะคะ กิ๊กจะมาตอบคำถามเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ กิ๊กขอส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนเลยนะ บ๊ายบาย